นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เราเรียนเรื่องสมการไปแล้ว2คาบนะคะ คาบแรกเราเรียนเรื่องสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกและสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการลบนะคะ คาบที่2เรียนสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการ คูณแล้วก็สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการหารนะคะ มาช่วยในการหาคำตอบของสมการนะคะ การแก้สมการที่มีตัวไม่ทราบค่าบวกกับจำนวนใดๆ เราใช้สมบัติการ อะไรเอ่ย สมบัติอะไรคะ สมบัติการเท่ากัน
เกี่ยวกับการลบ
ดีมาก ในการแก้สมการที่มีตัวไม่ทราบค่าลบกับจำนวนใดๆเรียกตอบ เราใช้สมบัติอะไรจิราพรค่ะ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับถ้าลบก็ต้องใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการ
บวกค่ะ
บวกนะคะค่ะ ต่อไปนะ ถ้าเราต้องการแก้สมการที่มีตัวไม่ทราบค่าคูณอยู่กับจำนวนใดๆ สุทธนัย เราใช้สมบัติอะไรคะ
การเท่ากันเกี่ยวกับการหารครับ
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะ ถ้าต้องการแก้สมการที่มีตัวไม่ทราบค่าหารกับจำนวนใดๆ เราทำอย่างไร อ้าว คนที่ตอบครูคือธนวัฒน์ เชิญค่ะ เราใช้สมบัติ
สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณครับ
ยอดเยี่ยม เราก็ใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณนะคะ คราวนี้ เราจะไม่เป็นสมการแบบ a บวก 5 เท่ากับ 10 แล้วไม่ใช่นะ มีเนื้อความมีโจทย์มา อ่านพร้อมกันสิ
ก้อยมีเงิน10 บาท แม่ให้เงินอีก2 บาท
จ้าแล้วไงต่อจ้า
ก้อยมีเงินเท่าไหร่
ก้อยมีเงินเท่าไหร่ ไหนบอกดังๆหน่อยเร็วก้อยมีเงินเท่าไหร่
12
12 มาจาก 10 บวกกับ ต่อไปโจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไปมา ถ้าเป็นโจทย์นี้ล่ะคะ ก้อยมีเงิน 12 บาท แม่ให้ ก้อย เขียนเป็นได้ไงคะ 12 บวก 5 ดีมาก อีกสักอันหนึ่ง ก้อย
มีเงิน20 บาท
จ้า
แม่ให้เงินอีก A บาท
จ้า
ก้อยมีเงินเท่าไหร่
เขียนได้อย่างไร
20 บวก A
20 บวก A บาท ได้นะ คราวนี้ต่อโจทย์ข้อเดิมนี่แหละ คุณเลื่อนขึ้นไปหน่อยนะจ๊ะ ตึ๊ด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 นะ เราจะเขียนได้อย่างไรเอาอ่านโจทย์ก้อย
ก้อยมีเงิน20 บาท แม่ให้เงินอีก A บาท ก้อยมีเงินรวม50 บาท
ตรงนี้ได้แล้วว่าอะไรคะ
20 บวก A เท่ากับ50
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลย ไม่รู้คนอื่นจะทำได้อย่างนี้หรือเปล่าอ้าวอีกสักข้อหนึ่ง ครูติดโจทย์3โจทย์แปลว่าแบ่งเป็นกี่กลุ่ม แบ่งเป็นกี่กลุ่ม3กลุ่ม ค่ะงั้นอยู่ครูสุ่มกลุ่มนี้ก่อนเลยนะ เอานะมาฟ้าใส นะคะขายขนมกอถุงราคาถุงละ10 บาทฟ้าใสขายขนม ได้80 บาท โจทย์ข้อนี้กลุ่มนี้เขียนได้ว่าอย่างไรพูดยืนขึ้นแล้วบอกครูค่ะ บอกมา
เอากอไก่
ค่ะกอไก่ราคาถุงละ
คูณ10
คูณ10ค่ะ เท่ากับ
80
ยอดเยี่ยมเก่งที่สุดต่อไปกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อน โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่า ฝ้ายมีขนมต่อเต่าชิ้นแบ่งให้น้อง6ชิ้นนะคะฝ้ายเหลือขนม12ชิ้นเขียนจะเป็นสมการได้ยังไงจ๊ะ ลุกขึ้นเลยจ้ะ
ต่อ
ต่อเต่า
ลบ
ทำไมจึงเป็นลบ
เพราะแบ่งให้น้อง
ถูกต้องแบ่งให้น้องลบ6
เท่ากับ12ชิ้น
เท่ากับ12ชิ้น อีกข้อหนึ่งค่ะ ค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะมีมะนาว B ลูกแบ่งใส่ถุงถุงละ5ลูกได้4ถุง เขียนยังไงคะ
B หาร 5
B หารด้วย5
เท่ากับ 4
เท่ากับ4ยอดเยี่ยมเลยค่ะอ้าวคราวนี้เรามาดูโจทย์อีกสักหนึ่งโจทย์อีกโจทย์หนึ่งมาดูค่ะ เราจะดำเนินการแก้สมการหาคำตอบของสมการนี้ได้อย่างไร ลองอ่านโจทย์ข้อนี้ค่ะ
เก่งมีเงิน120 บาท คุณแม่ให้อีกดีบาท รวมมีเงิน180 บาท คุณแม่ให้เงินเท่าไหร่
นักเรียนลอง คาดเดาซิว่าในข้อนี้เราจะสามารถเขียนเป็นสมการได้ยังไง เดี๋ยวเรามาช่วยๆกันดีมะ ดีมะหรือว่าใครได้แล้วมีเปล่า มีไหม ช่วยกันก่อนนะ อันดับแรกโจทย์บอกว่าเก่งมีเงิน120 บาทเราลองวิธีการทำนะคะเก่งมีเงิน120 บาท ต่อไปข้อมูลต่อไปที่เราทราบอีกอะไรคะ
คุณแม่
คุณแม่ให้อีกดีบาท
คุณแม่ให้อีกดีบาทนั่นแหละดึงมันลงมานะคะคุณแม่ให้อีกดีบาทนำข้อมูลนี้ลงมาเลย มีข้อความที่ว่าคุณแม่ให้อีกดีบาทและยังไงต่อคะเราจะได้ข้อมูลอะไรมาช่วยในการเขียนสมการได้ยังไงบ้างคะ เชิญค่ะ
รวมมีเงิน
ยืดขึ้นเลยรวมมีเงินรวมมีเงิน รวมมีเงินเท่าไหร่คะ
120 บาทบวก d บาทค่ะ
120บวก d บาท ซึ่งมันตรงกับประโยคไหน เชิญครับ
รวมมีเงิน 180 บาท
ใช่ค่ะมันตรงกันเลยรวมมีเงิน180 บาทคราวนี้ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเขียนอะไรคะ เขียน เป็น สมการได้120 บวก d เท่ากับ
180
180 ตรงนี้เราก็เขียนเป็นสมการได้120บวก d เท่ากับ180 คราวนี้ก็สู่กระบวนการหาคำตอบของสมการอย่างที่เราเรียนมานำอะไรเอ่ยนำอะไรถ้านำอะไรจ๊ะ
120
ถ้านำ120
มาล
มา
บ
ลบเก่งที่สุดในโลกมาลบจำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับก็จะกลายเป็น120บวก d dog เหมือนกันถูกไหม ตรงนี้ก็ต้องลบด้วย120ฝั่งนี้ก็เท่ากับ180ลบด้วย120คราวนี้เขียนแบบนี้ไม่ค่อยสวยครูขออนุญาต เขียนแบบนี้ ใช้สมบัติใดเข้ามานะ ใช้สมบัติใดเข้ามานะคะ การสลับที่การ บวกได้เนาะถูกไหมได้ไหมค่ามันเหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิมอ้าวเราจะได้ d บวกด้วย120นะคะแล้วก็ลบด้วย120เท่ากับ180ลบด้วย120อันนี้ครูใช้สมบัติ การสลับที่นะคะเข้ามาช่วยให้มันดูเรียงได้สวยขึ้นเพราะฉะนั้นบวกด้วย120ลบด้วย120ค่ามันทำไมคะ หมดกันนะคะก็จะเหลือ d เท่ากับเท่าไหร่คะ60 60ค่ะเพราะฉะนั้น d คือคำตอบของ สมการที่เราต้องการแสดงว่าคุณแม่ให้เงินอีกเท่าไหร่คะสรุปก่อนตอบขออนุญาตขึ้นตรงนี้นะ ค่ะก็จะได้ว่าอะไรคะ ดังนั้นคุณแม่ ให้เงิน
60 บาท
เท่าไหร่คะ
60 บาท
60 บาท จะตอบได้หรือยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องเอ๊ะก่อนใช่ไหม จำได้ใช่ไหมเอ๊ะว่ายังไงคะ เอา60ไปทำอะไรก่อนตรวจสอบก่อนถูกไหมคะตรวจสอบกับตรงไหนไหนบอกครูซิ
นำ60
มาแทนตรงนี้หรือตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้ แทนตรงจุด1นะอ่ะหรือจุด2ใครว่าแทนที่หมายเลข1ยกมือ ไม่มีใครว่าแทนที่หมายเลข2ยกมือ เหตุผลเพราะอะไร
มันเป็นโจทย์อะค่ะ
มันเป็นโจทย์ดีมากมันเป็นโจทย์ถ้าเรามาแทนตรงนี้เกิดเราเขียนสมการผิด ก็ผิดไปเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องไปแทนตรงค่า ตรงโจทย์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลองทวนซิเก่งมีเงิน120 บาทคุณแม่ให้อีกเท่าไหร่นะคำตอบ60รวมมีเงิน180 บาทถูกไหมคะถูกต้องแล้วก็จะตอบว่าอะไรคะ
คุณแม่
คุณแม่
ให้เงิน
ให้เงิน กี่บาท
60 บาท
60 บาทดีมากค่ะถูกต้องก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเข้าสู่ตัวอย่างต่อไปนะคะอันนี้เดี๋ยวช่วยกันนะช่วยกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า อ่านพร้อมกัน ฟ้าใส ขายขนมได้
กอถุง
ราคา
ถุงละ10 บาท
เก่งมากฟ้าใส
ขายขนมได้80 บาท ฟ้าใสขายขนมได้กี่ถุง
ใช่เขาถามว่าฟ้าใสขายขนมได้กี่ถุงวิธีทำ มีข้อมูลใดบ้างมาข้อมูลแรก
ฟ้าใสขายขนมได้กอถุงครับ
ถูกต้องฟ้าใสขายขนมได้ก่อถุง นะคะข้อมูลต่อไป
ราคาถุงละ10 บาท
ใช่เอานำมาเลยนำมาเลยเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดเอานำมา ราคาถุงละ10 บาท ต่อไปนะ
ฟ้าใสขายขนม
ฟ้าใสขายขนมได้ ฟ้าใส ขาย ขนม ได้เท่าไหร่จ๊ะ
80 บาท
อะไรจ๊ะเอาอะไรคะกอไก่ คูณ อะไรคะคูณ10หน่วยเป็น บาทมันซ้ำกับหรือมันเท่ากับประโยคไหนจ๊ะ เชิญค่ะ
ฟ้าใสขายขนมได้80 บาท
ถูกต้องฟ้าใสขายขนมได้80 บาท เท่ากันนะอ้าวเขียนเป็นสมการได้ ได้เท่าไหร่คะไหนเขียนร่วมกันสิ ดังๆเลย กอไก่ คูณ
10
เท่ากับ
80
เก่งมากมันคูณอยู่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะเราต้องใช้ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการหารอ้าวนำอะไรโดยการนำอะไร ถ้านำอะไรคะ
นำ10
เก่งมาก
มาหาร
มาหารจำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับก็กลายเป็นกอไก่คูณ10หารด้วย10เท่ากับ80หารด้วย10 10 1 10 10 1 10เหลือกอไก่เดียวเท่ากับ10 1 10 10 8 80กอไก่เท่ากับ8สรุปได้ว่า ฟ้าใสทำไมนะคะ ฟ้าใส ขาย ขนม ได้ครูรออยู่เสมอนะได้8อะไร8ถุงหรือ8ชิ้น8ถุงเก่งมากก่อนตอบต้องเอ๊ะก่อนเอ๊ะว่ายังไงต้องนำ8ไปแทนตรงไหนจ๊ะ จุดที่2ตรงนี้หรือจุดที่1ตรงนี้ จุดที่2ถูกต้องลองดูนะคะฟ้าใสขายขนมได้กี่ถุง8ถุงราคาถุงละ10 บาท8คูณ10เป็น80ถูกต้องไหมคะ ยอดเยี่ยมจึง ตอบตอบว่ายังไงตอบเต็มประโยคเลยนะไม่เอา8ถุงอย่างเดียวนะไม่รู้ว่าข้อมูลมันคืออะไรตอบว่า
ฟ้าใสขายขนมได้8ถุง
8ถุงเก่งมาก โอเค ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะอีกข้อเดียวนะ พร้อมอ่านโจทย์1 2 3
ฝ้ายมีขนมต่อชิ้นแบ่งให้น้อง6ชิ้นฝ้ายเหลือขนม12ชิ้นฝ้ายมีขนมกี่ชิ้น
ข้อมูลแรกมีอะไร
ฝ้ายมีขนมต่อชิ้นค่ะ
ค่ะฝ้ายมีขนมต่อชิ้นยอดเยี่ยมข้อมูลต่อไป ค่ะ
แบ่งให้น้อง6ชิ้นครับ
อุ้ยง่ายมากอุ้ยมีครับด้วยอ่ะถูกใจอ่ะชอบแบ่งให้น้อง6ชิ้น อ้าว ข้อมูลครบแล้วเนาะ เขียนว่ายังไงเขียนพร้อมกันจ้า ฝ้ายทำไมจ๊ะ ฝ้ายทำอะไร ฝ้ายเหลือ
ขนม
ขนมเป็น
ต่อ
ต่อ
ลบ
ลบ6พูดต่อเนื่องกันได้ไหมอะไรอีก
6ชิ้น
6ชิ้นค่ะลูก6ก้อนก็ไม่เอานะ6ชิ้นแล้วกันเนาะอ่ะมันเท่ากับประโยคที่ว่า ฝ้าย
เหลือขนม12ชิ้น
ยอดเยี่ยมอ้าวเขียนเป็นสมการได้ ได้ว่าอย่างไรดังๆต่อเต่า
ลบด้วย
ลบ ลบด้วย6
เท่ากับ12ชิ้น
ชิ้นตรงสมการนักเรียนไม่ต้องมีหน่วยก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าเราจะดำเนินการแก้สมการแล้วอ้าว เมื่อเป็นสมการตัวแปรลบกะลบด้วยจำนวนใดๆเราจะใช้สมบัติการ บวกอ้าว ถ้านำ มา จำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับก็จะกลายเป็นต่อเต่าลบด้วย6บวกด้วย6เท่ากับ12
ลบ บวก
บวกด้วย อย่าลืมนะบวกฝั่งซ้ายก็ต้องบวกฝั่งขวานะคุณอย่ามาบวกฝั่งเดียวไม่ได้นะลำเอียงนะรู้เปล่าต้องให้เท่ากันสองฝั่งรู้เปล่าอ้าวคราวนี้จะเหลือต่อเต่าเท่ากับ
18
18เสร็จยัง เสร็จแล้วเขียนว่าฝ้ายทำไมคะ ฝ้ายมี ขนมเท่าไหร่เอ่ย18หน่วยเป็น ชิ้น นำ18มาแทนที่1หรือที่2ที่2อ้าวดูแล้วก็จะนำมาแทนตรงโจทย์ถูกไหมคะฝ้ายมีขนมกี่ชิ้นคะ18ชิ้นแบ่งให้น้อง6ชิ้น18ลบ6จะเป็น12ถูกไหมถูกไหมถูกไหมตอบได้ไหมตอบได้ยัง ตอบได้แล้วตอบว่าเท่าไหร่จ๊ะตอบว่าอะไรจ๊ะ
ฝ้ายมีขนม18ชิ้น
มีขนม18ชิ้น ยอดเยี่ยม เอาล่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำละนะคะมาดูกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครูให้เลือกดีกว่า อ้าวลงมือคิดคนเดียวก่อน อ้าวดูข้อนี้นะคะข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างฝ้ายเลี้ยงไก่กอตัวถูกต้องดึงลงมาต่อไปขายไปอีก56ตัวก็ถูกต้อง ยัง เหลือไก่อีกยังเหลือไก่อีกมาจากอะไรคะ กอไก่ขายไปก็นำไปลบถูกไหมถูกไหมคะซึ่งมันมี ความเท่ากันกับประโยคที่ว่ายังเหลือไก่อีก112ตัวค่ะในนี้เราก็เขียนเป็นสมการได้ว่ากอไก่ลบด้วย56เท่ากับ112ตรงนี้ถูกไหม ถูกป่ะ ถูกยอดเยี่ยม อันนี้แหละคือหัวใจสำคัญที่สุดในโลก เอาจริงๆนะคะคราวนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ถ้านำอะไรเนี่ยอ้าวสงสารเขาช่วยเขาหน่อยถ้านำ56มาบวกอะไรคะทั้ง สองข้างของ เครื่องหมายอะไรจ๊ะ เท่ากับนะคะก็จะกลายเป็น กอไก่ลบด้วย56แล้วก็บวกด้วย56นะเท่ากับ112บวกด้วย50ผิดตรงไหน ผิดตรงที่เรามันสลับกันแล้วมันจะงงใช่ไหมอ้าวต้องบวกด้วยอะไร56แต่นี่ถูกนะ ครูให้อภัยครูให้อภัยอันนี้ก็จะกลายเป็นเหลือลบด้วย56บวกด้วย56ก็หมดไปถูกไหมคะก็จะเหลือกอไก่เท่ากับ168เราต้องนำมาแทนที่ยัง โจทย์ด้านบน ฝ้ายเลี้ยงไก่168ตัวขายไป56ตัว ยังเหลือไก่112ตัวถูกไหม ถูกไหมคะถูกต้องทีนี้สรุปได้ว่าฝ้ายมีไก่168ตัวถูกต้อง การตอบฝ้ายมีไก่ทั้งหมด168ลืมอะไรจ๊ะ ลืมตัว ลืมตัว อย่าลืมตัวนะจ๊ะ นะยิ้มหวานโอเค very good นะต่อมาจ้าต่อมาข้อนี้ภูมิใจมากเลยอ่ะ มันดูเป็นระบบระเบียบเนาะอ้าวดูนะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีลูกเสือ A คนอ่ะก็ดึงข้อมูลมาถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะข้อมูลต่อไปแบ่งเป็น7หมู่ถูกต้องนะคะ คราวนี้ได้หมู่ละอ้าวได้หมู่ละเป็น A หารด้วยแบ่งเป็นเท่าๆกันก็หารถูกไหมคะหาร7ได้หมู่ละ8คนเขียนเป็นสมการได้ว่า A หารด้วย7เท่ากับ8นะคะเล็กไปหน่อยหนึ่งขอนิดนึงเนาะเท่ากับ8ถูกต้องนะคะถูกไหมคะ ถูกไหมคะถูกต้องแปลว่าหัวใจผ่านแล้วต่อนะคะ เราต้องดำเนินการหาคำตอบของสมการโดยการนำ7มาคูณจำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับก็จะกลายเป็น a คูณด้วย7หารด้วย7ถูกต้องค่ะ7 1 7 7 1 7ก็ถูกต้องแล้วคราวนี้ a ก็จะมีค่าเท่ากับ 56 ก่อนตอบต้องไปแทนที่คำตอบกับโจทย์ข้างบน โรงเรียนแห่งหนึ่งมีลูกเสือ 56 คน แบ่งเป็น 7 หมู่ ได้หมู่ละกี่คน 8 คนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องยอดเยี่ยม อ่ะ อมยิ้มหน่อยเลย เอาละค่ะ วันนี้เราก็เรียนมาจนจบแล้วนะคะ คราวนี้ครูอยากให้นักเรียนช่วยบอกครูหน่อยในกรณีที่เราต้องการหาคำตอบของสมการ เมื่อโจทย์ กำหนดตัวไม่ทราบค่ามาให้ หัวใจสำคัญคือเราต้องทำอะไรให้ได้ เขียนสมการให้ถูกต้องนะคะ แล้วใช้สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการลบ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ แล้วก็สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการหาร มาดำเนินการ แก้โจทย์สมการเพื่อหาคำตอบ และที่สำคัญเมื่อนักเรียนได้คำตอบมาแล้ว นักเรียนต้องไปแทน ค่าตรงไหนนะคะ
ตรงโจ
ตรงโจทย์ดีมากนะคะ เพราะถ้าเกิดแทนที่ตรงหัวใจทำไมเอ่ย ตายเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนสมการผิดเราก็ผิดไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปแทนตรงโจทย์ปุ๊บเราจะได้เอ๊ะขึ้นมาว่า เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า ถ้าเกิดคำตอบผิดเราจะได้ย้อนกลับไปดูตรงหัวใจของเรา ว่าเขียนถูกไหม ตามนี้นะคะ ค่ะหัวหน้าค่ะเชิญค่ะเก่งมาก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ